สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเล่นห้องน้องกระต่ายหรือว่าอีต่ายนั่นเอง <laughs> ต้องบอกก่อนว่าการที่จะเข้ามาเล่นห้องนี้เนาะต้อง reset ให้มันกระโดด ให้มันกระโดดแบบเนี้ยให้มันขึ้นอัตราการชนะ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า แล้วมันจะเด้งเป็นสีเขียวแบบนี้ มีโอกาสแตกค่อนข้างสูงอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นให้ดู โอเคค่ะ เราเข้ามาในหน้าต่ายแล้วใช่ไหม ทีนี้เราเออ bet ขั้นต่ำมันจะอยู่ที่หนึ่งบาทใช่ไหม ส่วนมาก bet ที่เราเล่นจะเป็น bet ประมาณห้าบาทสิบบาทนะคะ เพราะว่ามีโอกาสแตกค่อนข้างสูง มาดูกันว่าวิธีทำให้กระต่ายโดดอะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรากดไปก่อนให้หน้ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เพราะว่าบางทีอะคนที่แบบเพิ่งเข้ามาเคยเล่นอะอาจเนี่ยมาถึงก็ได้ละ ได้หนึ่งร้อยห้าบาทนะ มันจะมีช็อตแบบแปลกๆแบบงงๆอ่ะเนาะ อ่ะทีนี้นะคะ ให้เราติดเทอร์โบตรงนี้นะ ติดเทอร์โบไปเลยแล้วก็กด auto สามสิบ ครั้งทุกคน ใน สามสิบ ครั้งจะมีช็อตต่ายมาให้เราหนึ่งครั้งโหนี่ได้ห้าสิบเอ็ดบาท มาดูนะคะ เรามีงบมา สองพัน นะ จบ สามสิบ ครั้งมีโอกาสได้กำไรอย่างน้อยๆ มีโอกาสประมาณสักร้อยสองร้อยอ่ะทุกคน เราก็ถอน มาดู ตอนนี้ก็เหลือ โอ้โหเห็นไหมมาแล้ว สวยงาม น้องต่ายน่ารักอ่าเป็นไง เป็นไง โอเค เห็นปะมันจะมีช็อตแบบนี้มาให้นะคะ ดังนั้นนะคะ ใครที่เข้ามาเล่นห้องกระต่าย ให้ใส่เทอร์โบไว้ก่อนเลย ให้ใส่เทอร์โบไว้ แล้วเราก็ถอน กดถอนไปเลย เนี่ย แล้วเราก็เล่นใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่ ดู สามสิบ ดูนะ เล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อ้าว ตายมาไหม โดนไหม โดนไหม ฟรีแปดไหม อือหือ นึกว่าได้ฟรีแปด เป็นอีกหนึ่งห้องนะทุกคนที่สามารถทำกำไรได้ดี ดีมากด้วย เพราะว่ามันชอบจะมีช็อตแปลกๆ แบบคูณแปลกๆ ออกมาให้เรา สามสิบ ครั้ง อ้าว ทุกคนดูช็อตนี้ นะ ใน สามสิบ ครั้งจะมีหนึ่งครั้งที่แบบแตกให้เราดี แต่ว่าอาจจะแบบแตกไม่ได้เยอะมากบางทีเนาะ บางทีอาจจะแตะร้อยหนึ่ง สองร้อย สามร้อยอะไรแบบเนี้ย อืม นี่ได้มา สองร้อยหกสิบห้า ในครั้งที่สอง ประมาณนี้นะทุกคนลองดูเทคนิคนี้นะคะ ใครที่งบน้อยก็เล่น bet หนึ่งบาทค่อยๆไถมันไปนะคะ ก็อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าห้องกระต่ายหรืออีต่ายนั่นเอง ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเทคนิคดีๆแบบนี้ ลองดูทุกคนไม่เสียหาย แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเว็บที่เราเล่นมันคือเว็บจริงๆนะทุกคน ไม่ใช่ demo ทั้งนั้นนะคะ ดูนี่นะคะ มีสัญลักษณ์นะคะ ใครที่นะคะ ดูอยู่แล้วก็อยากลองเทคนิคนี้ก็สามารถลองได้ ไม่จำเป็นต้องลอง bet ห้าบาท ถ้าใครที่งบน้อยก็ลอง bet หนึ่งบาท หรือ bet สองบาทอะไรก็ได้ตามใจนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะ มาเจอกันใหม่รอบหน้าเรามีเทคนิคอีกเยอะแยะมากมายมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ